ครับสวัสดีครับทนายณัฐนะครับคลิปนี้นะครับ เป็นคำถามและคำตอบจากชาวบ้านที่ถามผมมาในคลิปต่างๆผมจะมาตอบและสรุปให้ในคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทนายณัฐทำช่อง YouTube เผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายด้วยนะครับ ครับมาเข้าคำถามและคำตอบของเราเลยครับอ่าคำถามแรกคือที่ดินสปก.ซื้อขายได้ไหมทำสัญญาซื้อขายกันแล้วจะมีผลอย่างไรทายาทจะได้สิทธิ์หรือไม่ ตอบเลยครับ ที่ดินสปก.เป็นที่ดินของรัฐรัฐนำมาจัดสรรให้กับเกษตรกรผู้ที่จะเข้าทำประโยชน์ในที่ดินสปก.ไม่ได้ประสงค์จะให้บุคคลภายนอกเข้ามาทำประโยชน์ ต้องการให้เกษตรกรหรือเครือญาติหรือทายาทโดยธรรมของเกษตรกรเนี่ยทำประโยชน์สืบทอดกันไปตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นหลานนี่คือหลักวัตถุประสงค์หลักๆของที่ดินสปก.ที่เป็นของรัฐอืมรัฐให้สิทธิอนุญาตเข้าทำประโยชน์เข้าทำกินนะครับอ่าเพราะฉะนั้นหากคุณไปซื้อขายเปลี่ยนมือโอนทำสัญญาอะไรต่างๆของคุณก็แล้วแต่ คนที่ซื้อไปไม่ได้สิทธิ์คนที่ขายไปอาจจะถูกเพิกถอนสิทธิ์หากสปก.รู้มีคนร้องเรียนนะเพราะฉะนั้นการซื้อขายที่ดินสปก.ไม่ได้สิทธิ์นะครับอืมส่งผลให้คนที่ซื้อทายาทของคนที่ซื้อก็ไม่ได้สิทธิ์เช่นกันตอบแล้วนะครับสปก.ห้ามซื้อขายเว้นแต่ตกทอดแก่ทายาทโดยธรรม สอง ที่ดินสปก.เนี่ยลุงป้าน้าอาจะโอนให้หลานได้หรือไม่อย่างไรดูนะครับผมขึ้นชาร์ตให้ดู คำว่าเครือญาตินะครับตามระเบียบปีหกสี่จะเพิ่มคำว่าลูกพี่ลูกน้องเข้ามา ลูกพี่ลูกน้องซึ่งเป็นลูกของบุคคลตาม วงเล็บหก อ่าก็คือลุงป้าน้าอาสรุปก็คือว่า ลูกพี่ลูกน้องหรือลุงป้าน้าอา โอนให้หลานได้ครับอ่าสามครับคำถามข้อที่สาม ข้าราชการ พนักงานบริษัทพนักงานรัฐวิสาหกิจ สามารถรับสิทธิ์ในที่ดินสปก.ได้หรือไม่ตอบเลยครับพนักงาน รัฐวิสาหกิจข้าราชการพนักงานบริษัทที่ทำงานในห้างร้านประจำต่างๆคุณใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำงานหน้าที่นั้นหน้าที่แห่งนั้นคุณไม่ได้เป็นเกษตรกรเพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์ในการรับที่ดินสปก.นะครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณออกคุณ early คุณเกษียณแล้วคุณประสงค์จะทำที่ดินสปก.คุณก็ไปแจ้งความจำนงแล้วคุณก็สอบสวนสิทธิ์ว่ามีคุณสมบัติต่างๆหรือไม่ ข้างหลังเนี่ยนะครับอันประโยคหลังเนี่ยคุณอาจจะได้สิทธิ์ในที่ดินสปก.แต่คุณต้องลาออกและคุณต้องออกจากราชการหรือ early มาก่อนหรือลาออกจากพนักงานบริษัทมาก่อนนะครับคำถามข้อที่สี่ก็คือว่า โอนที่ดินสปก.แล้วไม่ว่าจะเป็นเออพ่อแม่โอนให้พี่น้องโอนให้กันลุงป้าน้าอาโอนให้กันแล้วครับสามปีก็แล้วสี่ปีก็แล้วทำไมเรื่องช้าเหลือเกินครับในทางปฏิบัติเนี่ยทำไมช้านักอ่า ระเบียบของปีหกสี่ออกมาเพื่อให้มันกระชับเพื่อเร่งรัดในส่วนนี้เพราะสมัยเมื่อก่อนตั้งแต่ปีล่างปีหกสี่ออกไปคือปีตั้งแต่ก่อนก่อนปีหกสี่มาเนี่ยต้องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินต้องมีเออผู้ใหญ่กำนันนายอำเภอผู้ว่ามาร่วมประชุมด้วยกันหัวหน้าปฏิรูปที่ดินปฏิรูปที่ดินนะนะ ซึ่งพิจารณาคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้ซึ่งมันใช้กระบวนการที่ล่าช้าอยู่ระเบียบหกสี่ออกมาให้เป็นอำนาจของปฏิรูปที่ดินจังหวัดก็คือปทจ.พิจารณาเร็วขึ้นนะครับหากคุณเนี่ยโอนมาแล้วรับมรดกมาแล้ว สามสี่ ปีแล้วยังไม่เสร็จให้คุณไปติดตามที่ดินจังหวัดนั้นๆนะครับเออที่ดินปฏิรูปปฏิรูปที่ดินจังหวัดนั้นๆหรือสปก.จังหวัดนั้นๆนะครับกระบวนการใหม่เนี่ยจะเร็วขึ้นอ่าคำถามอีกข้อหนึ่งสปก.เช่าได้หรือไม่ ตรวจสอบเลยครับในแต่ละจังหวัดนั้นๆน่ะว่ามีที่ดินเหลือพอแก่การเช่าหรือไม่แต่ละจังหวัดเนี่ย จะให้เช่าได้หรือไม่ต้องปรากฏว่าที่ดินในจังหวัดนั้นๆมีเหลือให้กับเกษตรกรหรือผู้ประสงค์ที่จะเป็นเกษตรกรเช่าคุณไปติดต่อจังหวัดนั้นๆในพื้นที่ของคุณนะครับ แค่นี้นะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ